เบอร์กูโจ้นางตายค่ะเบอร์อยู่เนี่ย
แน่ วันนี้ฉันจะมาสาธิตการแยกแยะระหว่างวาล์วแท้กับวาล์วเทียม
วัดบนเรา
นี่คือวาล์วแท้ เบิกใหม่
บักแหกมันลำเนื้อนะ แหก
นี่ นี่คือวาล์วเทียม สังเกตดูมันจะติด
น้ำโป๊ะ
ล้อแม่เหล็ก ติด อันนี้วาล์วเดิมที่เปลี่ยนมาดอกละร้อยบาท ส่วนอันนี้จะเป็นวาล์วเบิกใหม่ เบิกมาคู่นึงเลย สังเกตดู วาล์วแท้ มันจะไม่ติดแม่เหล็ก วาล์วไอเสีย แม่เหล็กจะไม่ดูด เห็นไหม ตัวไหนดีติดปกติ เอาละ นี่เป็นปัญหาหลักๆของวาล์วไหม้ วาล์วไอเสียรั่ว วาล์วความร้อนสะสมเกิน น่าจะเป็นเพราะเหล็ก